สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามีกุ้งตัวโตๆมาดูกันค่ะว่าจะทำเมนูอะไร เริ่มแรกนะคะ ใส่พริกแกงใต้ลงไป อุ้ยกระเด็นสุดๆเลยค่ะแม่ จากนั้นก็ผัดนะคะ ผัดให้พริกแกงของเรามีกลิ่นหอม ตอนนี้ก็หอมฟุ้งทั่วบ้านเลยค่ะ จามปิ๊ดปิ๊ดปิ๊ดเลย ใส่กุ้งเด้งๆตัวโตๆที่เราแกะไว้ลงไปจ้า แล้วก็ผัดให้เนื้อพริกแกงกับกุ้งเข้ากันนะคะ เติมน้ำลงไปเล็กน้อยนะคะ มาเริ่มปรุงรสกันค่ะ เริ่มต้นด้วยซอสหอยนางรมค่ะ ตามด้วยน้ำตาล ผงชูรสนิดหน่อย เพิ่มความอร่อยนัวจ้า จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เครื่องปรุงของเราเข้ากันค่ะ มาแล้วค่ะนางเอกของเราสะตอนั่นเอง ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ จะไม่ผัดนานนะคะ เพราะว่าสะตอของเราจะสุกเกินไปค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ใส่ใบมะกรูดแล้วก็พริกลงไปค่ะ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดสะตอของเรา น่ากินไหมคะทุกคน ดูสิคะสีสันสวยงามกุ้งตัวใหญ่ๆ ไปกินกันเลย